พวกเราลองนึกถึงตอนอดีตชาติที่พวกเราเคยผ่านมา นึกได้ไหมนึกไม่ได้ นึกอดีตที่พวกเราตอนพวกเราเป็นเด็กนึกได้ไหมนึกไม่ได้ มันลืมไปหมด มันเป็นความคิดปรุงแต่งที่ปรากฏขึ้นมาณขณะนั้นๆซึ่งมันเป็นปัจจุบันตลอด มันปรากฏขึ้นมาในปัจจุบันแล้วมันก็บันทึกเรื่องราวในปัจจุบันเท่าที่มันจะบันทึกได้ตามที่มันสำคัญหรือไม่สำคัญ พอมันได้บันทึกเรียบร้อย อาการบันทึกนี้ถ้าไม่ได้ใช้งานมันก็ลืม แต่ถ้าพวกเราเพียงจะนึกถึงเรื่องราวที่เราจำมานึกบ่อยๆนึกทุกวันทุกวันมันก็จะคุ้นชินกับการดึงข้อมูลนี้มาใช้บ่อยๆมันก็เกิดเป็น ความจำได้หมายรู้ที่มันจำได้ ตลอดเลยเพราะมันใช้บ่อย ธรรมชาติที่พวกเราไปดึงมา ที่พวกเราเรียกว่าความจำได้นี้ พอเรามาพิสูจน์ว่าเราจำได้ มันก็กลายเป็นความคิดอีก ไม่ว่าพวกเราจะ ศึกษา สิ่งใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน มันก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากความคิดในตอนนี้ทั้งสิ้นที่กำลังคิดปรุงแต่งให้ค่า เมื่อพวกเราเข้าใจว่า ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งหมดแหละทุกอย่างเลย เรื่องราวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอนาคตไม่ว่าจะเป็นอดีตไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวใดๆ มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากปัจจุบันตอนนี้ ที่พวกเรากำลัง ปรุงแต่งมันอยู่ตอนนี้ แต่พอเราไปพิสูจน์ทราบโดยการตื่นรู้อยู่ภายในเรารู้ลงไปตรงๆเลย มองลงไปตรงๆว่าตอนนี้เรากำลัง ปรุงแต่งอะไร แล้วอาการปรุงแต่งนี้มันมีตัวตนอยู่จริงไหมเรามองลงไปในความคิดที่เราคิดเลย ในเสียงในความคิดที่เราคิดปรุงอยู่ตลอดเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียง ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งมัน ไม่ได้มีตัวตน มันพูดของมันเอง และมันก็เข้าใจ สิ่งที่มันพูดอยู่เนี้ยด้วยธรรมชาติของมันเอง พอไปพิสูจน์ดูว่าไอ้ การปรุงแต่งนี้ ความเข้าใจนี้มันอยู่ไหน มันกลับเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียง อาการกระเพื่อมของความว่างเปล่า พวกเราอาจจะเรียกว่าเหมือนพยับแดดก็ได้ เหมือนลมก็ได้ ที่มันเกิดมาจากความว่างเปล่าแล้วก็สลายไป นี่แหละเมื่อพวกเราได้เห็นว่า ธรรมชาติปรุงแต่งเหล่านี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลย เราจะเห็นแจ้งได้ว่า ความเป็นเราก็ไม่ได้มีเช่นกัน ความเป็นเรามันเกิดขึ้นมาจากอาการกระเพื่อมนี่แหละ มันเกิดขึ้นมาจากความคิดที่เรากำลังคิดอยู่ตอนนี้นี่แหละ คิดให้ค่าว่ามีเรากำลังไปดูคิดให้ค่าว่ามีเรากำลังคิด คิดให้ค่าว่ามีเราเป็นผู้เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าเราสังเกตดีๆถึง อาการกระเพื่อมของจิตเราจะเห็นความคิด มันสร้างทุกอย่างเลย มันสร้างความเป็นเรา แค่เห็นว่ามันกำลังคิดแค่นั้นแหละ จิตมันจะเกิดองค์ความรู้แห่งปัญญาเข้าใจขึ้นมาว่า มันทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราสักอย่าง เมื่อมันรู้ได้มันจะรู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันทำอะไรไม่ได้เลย มันว่างเปล่า เสมอกันไปหมดมันไม่มีภาษาสมมุติ มันไม่มีความคิดใดๆที่มาบ่งบอกว่า ธรรมชาติทั้งหลายเป็นอะไรอีกแล้ว มันกลายเป็น เนื้อแห่งความบริสุทธิ์เสมอกันไปหมด นี่คือการเรียนรู้ธรรมชาติของจิต ที่เรียกว่า เห็นจิตตาสังขารเป็นอนัตตานั่นเอง ไอ้จิตตาสังขารหรือไอ้ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจาก การกระเพื่อม ของจิต เพียงแต่พวกเรา ตื่นรู้อยู่ภายในนี่สำหรับผู้ใหม่นะ เพียงแต่พวกเราตื่นรู้อยู่ภายใน ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เพราะว่ามาเหมือนเราแค่ชำเลือง เห็นอาการที่มันกำลังพูดอยู่ในใจแค่นั้นแหละ เห็นมันเป็นเพียงธรรมชาติบางอย่างอย่าไปอะไรกับมัน เห็นปุ๊บแล้วก็แล้วไปเลยเห็นปุ๊บแล้วก็แล้วไปแค่ว่าเราไปแตะมันเฉยๆ แค่ไปสัมผัส ถึงความคิดนั้นที่มันกำลังพูดอยู่ในใจที่มันกำลังพูดเปล่งเสียงก็ดีแค่ไปสัมผัสดูถึงมัน สัมผัสว่ามันกำลังปรุงแต่งคือไปมองเห็นแป๊บหนึ่งพอ คล้ายๆกับเราชำเลืองตาไปเห็นน่ะ ชำเลืองตาไปเห็นว่ามันกำลังกระเพื่อมแป๊บจบเลย <laughs> แค่นั้น แค่เห็นว่า ไอ้ธรรมชาติปรุงแต่งเนี่ย มันไม่ใช่เรา มันเป็นทุกข์ มันเป็นวัฏฏะสงสารมันเป็นการเกิด มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เราจะเห็นแบบใดก็ได้นะ เราจะเห็นความคิดเป็นวัฏฏะสงสารเราจะไม่เกาะมันเลยแบบนี้ก็ได้ จนจิตมันไม่แยแสเลยเรียกว่าสักแต่ว่าเลยเห็นปุ๊บทิ้งเลยเห็นปุ๊บทิ้งเลย นี่สำหรับอุปนิสัยที่แบบ นักรบ เห็นมันเป็นการเกิดเราจะไม่เกิดสักอย่างเราจะไม่เล่นกับมันเลยนี่ เห็นมันเป็นทุกข์ก็ได้ เล่นกับความคิดเมื่อไหร่ปุ๊บเล่นกับความคิดนึกอารมณ์นะอาการอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรากฏแมปมันมาเห็นปุ๊บทิ้งเลย แค่รู้สึกถึงมัน ทิ้งเลย เพราะมันเป็นทุกข์ เห็นมันเป็นมายาหลอกลวงก็ได้ ถ้าเราไปเล่นกับมันมันจะหลอกเราทันทีเลยไม่เอาเราจะไม่เกาะมันจะไม่เล่นกับมันเลยรู้ทิ้งเลย นี่สำหรับการ ปฏิบัติสำหรับผู้ที่ยังไม่สุดนะยังไม่แจ้งนะ ผู้ที่ยังไม่แจ้งจำเป็นต้องทำความเข้าใจแล้วก็สังเกตเห็นความจริงไปด้วย ฟังให้เข้าใจแล้วก็สังเกตตื่นรู้อยู่ภายในแหละขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เห็นทิ้งเลย ขณะที่เห็นมันต้องเข้าใจไปด้วย มันถึงจะทิ้งได้การฟังมันถึงเป็นการทำความเข้าใจโดยตรงเลย ฟังแล้วน้อมตามทำความเข้าใจตาม เมื่อเข้าใจแล้วมันทิ้งอัตโนมัติ แต่ใหม่ๆมันยังไม่เข้าใจต้องอาศัยการฟังด้วยการเห็นด้วย แล้วก็ทิ้งด้วย พอมันเห็นเข้าใจแล้วก็ทิ้ง รู้เข้าใจทิ้งรู้เข้าใจทิ้งรู้เข้าใจทิ้งไปเรื่อยๆจนมันอ๋อเข้าใจมันชัดเจนเกิดความรู้ด้วยจิตเอง มันรู้ทิ้งรู้ทิ้งเป็นอัตโนมัติด้วยตัวของมันมันไม่เกาะไม่ยึดมันเกิดความเบาความโล่งความสบายความที่มัน โล่งหัวมากเลยแต่ก่อนมันเล่นกับความคิดจนปวดหัวปวดกระบาลตลอดเลยนะ แต่พอมันเริ่มเห็นบ่อยๆ แล้วก็เข้าใจด้วย รู้เข้าใจทิ้ง รู้เข้าใจทิ้ง มันเบาหัว เบาตัว เบาตน มันไม่แยแส มันเห็นของมันเองด้วยทีเนี้ย มันจะเห็นอยู่ภายในขณะหนึ่ง ขณะหนึ่ง รู้ทิ้ง รู้ทิ้ง รู้ทิ้งของมันอยู่ตลอดเลย พวกเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นมหาสติ มหาปัญญา พวกเราอย่าไปเรียกมันเด็ดขาดนะ มันเป็นอะไรนะ อย่าเอาหลักธรรมใดๆ มาจับมันนะ เข้าใจไหม ให้ฟังให้เข้าใจด้วยภาษามนุษย์ ด้วยความเข้าใจง่ายๆ แค่นี้ สมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ แค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาหลักอะไรมาจับ ชาวบ้านชาวช่องเดินวางจอบวางเสียมเนี่ย ทำงานวางจอบวางเสียม เดินเข้ามาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเทศน์สอนจบ ไม่ต้องเอาหลักอะไรทั้งสิ้น มันไม่มีหลัก ฟังให้เข้าใจแล้วก็สังเกต ทิ้งเลย รู้เข้าใจทิ้ง รู้เข้าใจทิ้ง เพราะความเข้าใจคือเข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ มันเป็นวัฏฏะสงสาร จะไปเอาอะไรกับมัน มันเป็นการเกิด เราอยากเกิดเหรอ มันไม่ได้มีตัวตน จะไปเอาอะไรกับมัน มันไม่มีตัวตน มันไม่ใช่เรา จะไปเอาอะไรกับมัน มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น จะไปเอาอะไรกับมัน เนี่ย เข้าใจได้หลายหลักมากเลย เราจะเอาคำความเข้าใจมุมใดก็ได้ แต่เมื่อเข้าใจแล้วคือ มันไม่อาศัยอะ ทำยังไงก็ได้ สอนใจตัวเอง แล้วไม่โง่ยึดมัน เพราะว่าจริตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ย เอาอุปนิสัยนักรบ เห็นมันเป็นศัตรูเลย รู้ทิ้งอย่างเดียว รู้เข้าใจทิ้ง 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 แค่แตะถูกมันนิดเดียวปุ๊บทิ้งเลย มันมากระทบแมบนิดนึงทิ้งเลย ความคิดเนี่ยมันกระทบจิตตลอดเลยแหละ พอเรารู้สึกถึงมันปุ๊บ มันมากระทบปุ๊บ รู้สึกว่ามันคิดขึ้นมาแมบทิ้งเลย รู้สึกว่ามันคิดอะไรขึ้นมาแมบนิดนึงทิ้งเลย มันมีอาการอะไรรู้สึกขึ้นมาปุ๊บทิ้งเลย มันจะคิดทั้งวันก็ตามนะ มันจะคิดทั้งวันก็ตาม แต่พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาปุ๊บทิ้งเลย เข้าใจไหม ไม่ต้องไปคิดต่อเด็ดขาดนะ อย่าไปคิดต่อ รู้เข้าใจทิ้ง ถ้าไม่เข้าใจฟังเทปให้เข้าใจ สอบถามพระอาจารย์